โอ้โอเล่ซื้อรองเท้าใหม่บ่คือสีขาว
ครับซื้อเท้าใหม่ครับ
เอ้า ปกติคือใส่สีดำ
สีดำใช่ปกติใส่สีดำ แต่รอบนี้ไปซื้อ รองเท้าที่ร้านค้า เจ้าสีดำแหละ แต่มันหมดครับ ไม่มีมีแต่สีขาว แม่ค้าก็บอกว่าเออ
เออ
เอาสีขาวไปใส่ก็ได้ใส่ไปใส่มาเดี๋ยวมันก็ดำ
ใส่ไปโดนๆก็เป็นสีดำบ่ มันอาจสิเป็นสีดำอยู่ใส่เป็นโดนเนาะ
เออก็ผมก็คิดไปคิดมาเออมันแม่นความขึ้น
ปกติบ่มักอยู่แล้วเนาะสีขาว
ใช่มันแจ่มดูสว่าง มันมันเนี่ยว่าดูสว่างใส่ไปไหนก็เดินไปมันก็เด่นแต่ลูกค้าบอกว่าใส่ไปเถอะเดี๋ยวมันก็ดำ
ใส่ใส่ไปโดนๆก็เปลี่ยนสีดอกเนาะ
เออมันก็ เออ ต้องรอเวลางั้นใส่ไปเรื่อยครับรอมันดำ
โอ้
รอ
ซื้อรองเท้าใหม่สีขาว
<laughs> รอมันดำ
รอมันดำ
ใส่อยู่ครับ
ตัดผมใหม่อีก
รอมันดำก่อนโอ้เมื่อไหร่
รองเท้าก็ซื้อใหม่บาดนี้
เมื่อไหร่มันจะดำเนาะ
ผม บ่รองเท้าก็ซื้อใหม่ผมก็ตัดใหม่
ผมตัดใหม่ครับ
โอ้ตัดผมซะดอเลย
เอาทำไมไม่ใกล้นะยานจะมีอะไรจะถาม ไม่ใกล้หน่อยผมจะมีอะไรจะถามเจ้า เดี๋ยวผมถามถาม เอฟ ซี ก็ได้ถามนายานด้วยครับ
ครับผม
นายานวันวันนี้วันอะไร
วันศุกร์
วันศุกร์ ผิด
ฮะ
วันนี้วันจันทร์ วันนี้วันจันทร์
วันจันทร์เหรอ
ใช่
นึกว่าวันศุกร์
วันจันทร์ วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์ทุกวันแหละ จันทร์จันทร์โอชา
วันที่วันจันทร์นี่วันจันทร์นี่เห็นพี่ว่าจะเกี่ยวข้าวแล้วนะนี่ เกี่ยวข้าวก็ต้องตากข้าวกันอีกนะ
เข้าใจไหมมุกเมื่อกี้ จันทร์โอชารู้จักไหม
จันทร์โอชา
เจ้าชาประยุทธ์จันทร์โอชา มันพรุ่งนี้วันของประยุทธ์จันทร์โอชาทุกวัน โอ้ย แต่มองซ้ายมองขวาใคร มองอยู่ครับติดคุก อายานไม่ใกล้ถามไหม เทียนอะไรเหม็นที่สุด เทียนอะไรมีกลิ่นเหม็นอ่ะ เทียนอะไร
โอ้ยบ่จักแล้วเด้อบาด
บ่จักบ่ เทียนลุทุเรียน
โอ้ทุเรียน ทุเรียนบางคนก็ว่าหอมเนาะแต่ผม
เทียนลุทุเรียนเหรอกินกินเหม็น
แต่ผมก็ว่ามันเหม็นอยู่ทุเรียนผมบ่ค่อยชอบเนาะเขาเจ้าคือว่ามันแซ่บมันหอมดีแท้
อ่า <laughs> เออ อายัน ทายต่อนาสายัน ถ้า ไอ้เมนเมนี่ปาเกียวรู้จักปาเกียวไหม
รู้จักครับ
นักมวยบ่
รู้จักรู้จัก
นักมวยปาเกียว ถ้าปาเกียวต่อยกับหมา ใครจะชนะ
ผมว่ามัน
นักนักมวยปาเกียวชกกับหมา
ปาเกียวแชมป์โลกเนาะ
ใครจะชนะ
ผมคิดว่าปาเกียวต้องชนะเนาะแชมป์โลกเนาะ
เออ ปาเกียวจะชนะใช่ไหมแชมป์โลก
แชมป์โลกพู้นเนาะ
ผิดครับ หมาชนะ
อ้าว คือว่าจั่งซั้น
เพราะหมามีหมัดเยอะกว่า
หมาหมัดเยอะกว่าโอ้ยแม่นแล้วครับหมาหมาปาเกียวมีสองหมัดหนึ่งเนาะ หมาอาจสิมีเป็น
<laughs> หมา มีหมัดเยอะกว่า
เป็น
แม่นบอก
สิบสิบหมัดเนาะ
แม่นบอก
แม่นนะ
เออ เอาอยู่ไหมนี่นี่นะ
แต่ว่ารองเท้านี่มันใส่ไปโดนก็สิดำคือว่านะแต่ว่า
อ้าว เดี๋ยว
ผมก็มักสีดำคือกันของผมก็ซื้อแต่สีผมก็ใส่แต่สีดำ
ยังติดใจมุกรองเท้าดำใช่ไหม
ผมก็ใส่แต่สีดำคือกันรองเท้าผม
เออครับ อาทายทายใหม่ใหม่มีนยัน ห้องน้ำผู้หญิงกับห้องน้ำผู้ชาย ห้องห้องน้ำไหนจะเหม็นกว่ากัน กินเหม็นกว่ากัน
ผมว่าห้องห้องน้ำผู้หญิงแหล้ว
ห้องน้ำผู้หญิง เป็นไง
มัน คือว่า
มันต้องมีคำตอบด้วยนะน้ำหญิงมันเหม็นกว่ายังไงห้องน้ำชายหรือห้องน้ำหญิงเหม็นกว่า มันต้องมีคำอธิบายด้วยนะ
โอ้คันอธิบายไปมันก็สิเป็นคำ คำหยาบนะโอเด
จริงเหรอ แต่ห้องน้ำผู้หญิงแหละเหม็นกว่า
ผมก็ว่าคือกัน
แต่ต้องมีคำอธิบายด้วยยังไง
อธิบายไปมันเป็นสิเป็นคำหยาบนะ
เพราะอะไร ของผมนี่ ใช่ห้องน้ำหญิงเหม็นกว่า เพราะว่าภาษาอังกฤษ วูเหม็นเนี่ย <laughs> วูเหม็น ผู้ชายก็เหม็นธรรมดาเหม็นธรรมดาเหม็นเฉยๆแต่ห้องน้ำผู้หญิงคือวูเหม็น วูเมน ภาษาอังกฤษอ่านวูเมนห้องน้ำหญิง
ส่ำเขาเจ้าทายกันว่า ไอ้พวก เผิ้งนี่แหละเผิ้ง
ฮะ
เผิ้งภาษาไทยกับภาษา เขมรกับภาษาอีสานเรานี่
อืม
ไผเรียกคำว่าผึ้งนี่เสียงดังกว่ากันนะ
เออ สรุปว่า
เขาทายกัน เขาเลยว่า เฉลยออกมาเป็นภาษาอีสานเสียงดังกว่า
เป็นยังไง
เพราะว่าภาษาไทยสิเรียกว่าผึ้ง ผึ้งนะ
เออ
ภา ภาษาเขมรสิเรียกว่าอิหยัง กะมุม กะมุมนะ
กระมมกระมมอ่ะ
บัดภาษาอีสานเราสิว่าเผิ้ง
เออเออนั่นแหละนั่นแหละเพิ่ง
ผึ้ง ผึ้งภาษาไทยมันบ่ดังเนาะ
เออ
ภาษาอีสานว่าเผิ้งโลดนะ
อ่า อ่า อ้าวมีอะไรมา ท้ายยันอีกแล้ว
ช่วงนี้เอ่อ
อืม
ก็นั่งอยู่ด้วยกันกับโอเล่ข้างนอกทำงานข้างนอกเพราะโต้งเปลี่ยนแผนกใหม่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแล้วทีนี้
ครับ ครับ อืมโต้งเข้าไปแลนด์มาร์คครับ
โต้งไปข้างใน ไปเดนมาร์กไปต้อนรับแขกในเดนมาร์ก
ครับ อืม อืม
นานๆจะโผล่ออกมาทีหนึ่ง
อ่า
มากินข้าวบ้างมา
ครับ
อะไรบ้าง
มาโอเค เป็นยังไงนะอาจารย์เจอคำถามไป
งง
สามสี่มุก
งงเลยช่วงนี้
งงเลยบอก
สมองอะไรไม่ทำงานแล้ว
อาจารย์มีอะไรมาทายคืนไหม
สมองไม่ทำงานเลยช่วงนี้ปวด เป็นไข้ด้วย
อาจารย์ยังติดใจรองเท้าสีขาวใช่ไหมครับ
ผม ผมไม่ชอบสีขาวเลยผมก็ใส่แต่สีดำซื้อมาก็ใส่
เออผมก็ ก็นี่แหละซื้อมาใส่
ถ้าเป็นพวกสีเหลืองสีแดงอะไรเราพอเราเดินไปมันอุบาทตาไง
อืม อ่า <laughs> ก็เลยใช่มันมันมันเด่น
ไม่อยากให้คนมองจับตา ถ้าเป็นสีดำจะไม่มีใครชอบดู
ผมก็ ก็ใส่อยู่ไม่กี่วันหรอกก็ตอนนี้ซื้อสีดำมาใส่แล้วครับ
แต่ว่าถ้า เห็นโอเล่ไปซื้อมาสีขาวว่า
แต่ก็ใส่ เออแกตกใจว่าผม
เจ้า แม่ค้าว่าใส่ไปนานๆเป็นสีดำ
เออเดี๋ยวมันก็ดำว่าเออ มันก็ดำไม่คือภาษาบ้านๆเราก็คือเดี๋ยวมันก็ดำเดี๋ยวมันก็เปื้อน
เออมันก็เปื้อน
เดี๋ยวมันก็เปื้อนเนี่ยอืม
แล้วก็เสื้อสีขาวเหรอถ้าใส่ไป
เออ เออ
ไม่ถึงอาทิตย์มันก็เป็นสีดำแล้วเสื้อขาว
เออ โอ้ ครับ ไอ้นี่แล้วมากครับก็วันคลิปนี้แล้วก็สวัสดีครับ
ครับ
คลิปนี้เราก็ เพื่อความบันเทิงครับ ก็
ผมก็มาถามโอเล่เล่นเฉยๆเพราะว่าโอเล่ใส่เห็นใส่รองเท้าสีดำเห็นเปลี่ยนสีก็เลยถามดู
มัน คลายเครียดกันเนาะ อืม คลายเครียดครับคลิป เครื่องครับส่วนโต้งวันนี้ ไม่ค่อยว่างนะครับโต้งเดี๋ยวนี้เข้า เข้าไปอยู่ในแลนด์มาร์คครับ ไปเสิร์ฟอาหาร ก็สลับกันไป ผมก็เข้าไปเสิร์ฟสองวันแล้วเมื่อวานนี้ไม่ว่างขับรถไปข้างนอก ก็เลยเขาก็เลยให้พี่โจนี่ก็เลยให้โต้งเข้าไปเสิร์ฟแทน กงเสิร์ฟ เสิร์ฟอีกสักพัก อืม ก็เลย
ตรงช่วงนี้เออมา
นายันก็อยู่ข้างนอกพอ
มาแต่ใสก็ไม่ค่อยมีนะโอเล่นะก็มีโต้งมีผมมีโอเล่
อืม รอทีมงานมาแต่สายมาสมัครใหม่ครับ ใครจะมาสมัครก็ ขอคนทำงานได้ทำงาน ทำงานดี ไม่ต้องทำงานเก่งไม่ต้องขยันมากเพราะ ขยันมากเดี๋ยวก็จะเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็จะกลับไปเร็วอ่าเหตุผล
ไม่ต้องขยันมากหรอก
ไม่ใช่ว่าใครไม่ใช่ว่าขยันมากแล้วจะ
ก็ ทำก็ไปเรื่อยๆ
อ่าไม่ใช่ว่าขยันมากเราจะอิจฉาแต่ไม่ใช่หรอกขยันมากเราก็
ก็ทำความสะอาดนะส่วนมากจะทำความสะอาดนั่นนะครับ
ห่วง ห่วงว่าจะอยู่ไม่นานขยันมากขยัน ทำบ้างพักบ้างทำบ้างพักบ้างเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆทำนานๆดีกว่าเนาะเนี่ยเนาะ
ก็ทำความสะอาดแล้วก็ค่อยๆทำไปถ้าทำความสะอาด
ทำพอดีพอดี เราจะได้มีเวลา
ไม่ใช่ว่าเร่งทำให้เสร็จชั่วโมงสามสิบนาทีอย่างนี้แล้วก็ถ้ากวาดเราก็กวาดไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักมั่งกวาดไปเรื่อยๆไม่ใช่เร่งกวาดเอาจน
อยู่นานๆอืม ครับ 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 แต่ นั่นแหละครับ โอเคคลิปนี้ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับไลฟ์ซีนะยันมีอะไรฝากถึงคำคมมีไหม ไม่มีคำคมนานแล้วนะเรา
ไม่มีครับผมนานแล้ว
คำคม ไม่เอานะครับคำคมแบบ มกราคมอะไรนะมีนาคม พฤษภาคมไม่เอานะครับ นี่ไม่ใช่คำคมอันนี้มันนั่นมันคมจริงๆอ่าโอเคครับ คลิปนี้ ขอ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมก็ขอให้ ครับ ร่ำรวยร่ำรวย ใคร ดูคลิปเรา กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถูกหวยเนาะ
ครับ
งวดนี้เลย อ่า ครับ เดี๋ยว เออเรามี เรามี ไอ้โปรเจกต์ คอนเทนต์เนาะ ไปถ่ายขูดหวยให้ดูครับรอบสอง
ครับ
รอบแรกเราไปถ่ายแล้วครับ ถ่ายถ่ายแล้วแต่ถ่ายไม่ติดเนาะ เหมือนอาถรรพ์หรืออะไรไม่รู้
ก็ถูกอยู่ครับ วันนั้นก็ได้เจ็ดหนึ่ง
ถูกครับ ถูกเลย
ได้เจ็ดหนึ่งมา
เลขถูกด้วยแต่รอบนี้เราจะทำวิธีเราจะจะว่าดีๆแล้วก็จะขอขอ
มันก็ถูกกันอยู่ผมก็ถูกยี่สิบบาท
ขอถ่ายเนาะ ขอถ่ายหวังว่าจะได้เอาเลขมาฝากเอฟซี
แต่ ถ่ายไปไม่รู้มันไม่รู้เป็นอะไรมันไม่มันไม่ติด
อืม อืมโอเค ยังไงก็คลิปนี้โอ้ยมีคนมา มีคนมาเข้ากล้องด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนดิ
สวัสดีครับก่อนแผ่นดินครับผม
สวัสดี โอ เคครับคลิปนี้ได้เวลา อันสมควรแล้วขอลาไปก่อนครับครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ เจนดี้ สวัสดีครับ
อ่า พูดพูดยายไปดูยายก่อน ยายใส่แว่นสวยจังอู้แต่ง